สวัสดีครับพ่ออินครับ ตอนนี้พ่ออินอยู่ที่บาหลีนะครับ กับรีสอร์ทที่ชื่อว่า Club Med Bali นะครับ ซึ่ง คลิปนี้นะ เราจะถึงเวลาว่ายน้ำแล้ว ใครยังไม่ดูคลิปก่อนๆก็กดเข้าไปดูที่ตัวไอข้างๆได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ค่ะ นี่พ่ออินเดินมาคนเดียวไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ก็ พอดีน้องเกรซน้องกายเนี่ยเขาลงน้ำไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องเกรซน้องกายอยู่ไหนกันนะ นี่เราที่ main pool นะคะ เรากำลังมองหา น้องเกรซน้องกายอ่ะน้องเกรซสวัสดีค่ะ น้องกายด้วยนะ โอ้เป็นไงสนุกไหม
ป๊าป๊าลงมา
อ่ะเอาเลยเหรอ โอ้
สัก
น้ำเย็นดี
สบาย
น้ำเย็นสบาย นี่ฝั่งนู้นนะเขามีการแบบเต้นแอโรบิกกันเนี่ยแอโรบิกในน้ำนี่เล่นอะไรกันอยู่บอกสิ ฮะ
วิ่งไล่จับกัน
วิ่งไล่จับเหรอฮะอ่ะ
ว่าย
เอางี้ป๊าป๊าเป็นแผนกจับเริ่ม โอ้ย โอ้เร็วเหลือเกินโอ้เร็วโอ้เร็วมาก มาแล้วมาแล้วโอ้ยมีสาดน้ำตรงนี้กายยืนถึงไหมไหนกายยืนให้ป๊าป๊าดูหน่อย เหรอเตี้ยๆเลยนะ
มาเตรียมกว่า
มาแล้วเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย วันนี้อ่ะพ่ออินมีแว่นตาใหม่ด้วย
นี่
ปกติเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนปกติเราต้องเอาสวมอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็ค่อยขยับแต่อันเนี้ย ได้มามันเป็นตัวแบบคล้ายๆติดเนาะโอ้เป็นอย่างนี้ค่ะแคลกดังนั้นน่ะ
พอกดใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบ
เราก็จะง่ายขึ้นใช่เปล่าหรือยากขึ้นเนี่ย ง่ายขึ้นหรือยากขึ้น
ยากขึ้น <laughs> ง่ายของหนูก็มีนะของหนูเหมือนป๊าป๊าเลย
ดูของเกรซ เกรซเหมือนไหม
สีชมพูค่ะสีชมพู
อ๋อแต่อันรุ่นนี้สบายตาด้วยนะนี่ใส่แล้วเท่
ใช่แล้วใหญ่มาก
มองเห็นมุมภาพแบบกว้างมากเลย
ป๊าป๊าตาเป็นกระจกเลยนะ
ตาเป็นกระจกเลยเหรออ๋อ
ใสมากกระจก
ป๊าป๊าเป็น robot ตอนนี้ป๊าใส่
อะ
วัดพลังได้ตอนนี้จิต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 
ไม่ใช่แต่ขึ้นมันแซ่บนะป๊าป๊า
ไม่ใช่ดากอนแซด
นี่ดีดีดี ป๊าพลังเยอะจัดการให้มัน
โอ้
ขึ้น
ย
มีฟองค่ะ
ฮะมีโฟมด้วยเหรอ เร็วๆกายมาเร็วๆไปเล่นโฟมกัน ไป เอาไปนู่นแล้วค่ะ No running, no running. Oh no. ว้าว ร้อน ว้าวว้าวว้าว เย็นเข้ามาเร็ว โอ้ โอ้ สนุกไหม โอ้ย โฟมเต็มหัวเลยใครมาใครมาสวัสดีครับแม่แอนมาเร็วมาเล่นโฟมกัน มีแว่นเปล่าเธอไม่มีอ้าว โอ้โห โอ้ โห มันมากเลยโอ้โห ว้าว
นี่ก็เป็นโฟมปาร์ตี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ Amazing Family ในส่วนของ Time to Celebrate ค่ะ
เย้โอ้โห โอ้โห
I love that when girls that move them body. And when you move your body, you move it nice and sweet and sexy.
I like a move, I move it. I like a move, I move it. I like to move it. Move it. I like a move, I move it. เต็มเลย สนุกไหมสนุกไหม สนุกเหรอ เต็มเลย ทุกคนสนุกมากเลย
Hashtag
โอ้โหตา ตา
Oh yes. Allez, come on. Yeah.
โอ้โอ้
DJ Rabbit. Le Roi Lion. Yeah. Let's go.
ไปเอาสไปซ์มาเลยมาฝากด้วยโอ้โห อร่อยเลยได้กินสไปซ์ด้วย พอยังฝนตกหนักแล้วฮะไม่พอเหรอ กายไปไหนแล้วกายอ่ะ เห็นกายไหมโอ้ยกายอยู่นั่นโอ้โห กายรอฟ กายรอฟองโอ้โห โอ้โห โอ้โห มันไหม มันมาก ว้าว
สนุกมากมาก
จบกันไปแล้วนะครับกับโฟมปาร์ตี้ที่คลับเมดบาหลีนะฮะน้องกายชอบไหม
ชอบ
น้องเกรซล่ะเป็นไง
ชอบมาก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 
ก็เป็น
แบบว่าเด็กๆเล่นกันไม่ยอมขึ้นเลยนะคะ
ก็เป็น time to celebrate ที่ perfect มากของครอบครัวนะคะก็มากันได้ที่คลับเมดบาหลีนะคะ Amazing อะไรนะ Family โอเคบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย